สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยครับ แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมชาวกระดานติดล้อทุกท่านนะครับ ผมDukDuiSKATER นะครับ ก็ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอประทาน อภัยคุณผู้ชมนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปเรียวๆเพียวๆเลยนะครับ เป็นการตัดโดยมือถือนะครับ เพราะว่า เกิดปัญหากับ พี ซี ผมนะครับ ผมเอาไปเปลี่ยนบอร์ดใหม่นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้นะฮะ ต้องรอประมาณ วันหนึ่งสองวันนะครับพรุ่งนี้น่าจะได้นะครับ แล้วก็ ผมไม่มีคลิปจะลงนะฮะ ผมก็เลยต้องมาตัดลงมือถือนะทุกคน <laughs> เอ่อมันเกิดเหตุอุบัติเหตุเนี่ยก็คือ เอ่อคอมมันเสียไงมันก็ไม่ได้ตัดไง ตัดไม่ได้ แต่ในมือถือมันไม่ค่อยพร้อม ผมไม่ค่อยชอบตัด คลิปในมือถือนะครับ มันเอ็กซ์เฟกอะไรมันไม่มีใส่นะครับ ก็ เอาเป็นว่าคลิปนี้เป็นคลิปแบบเบื้องหลัง เบื้องหลังแล้วกันนะ เบื้องหลังแบบการ ถ่ายท่า เป็นเรื่องเรียกว่าอะไร เป็นเบื้องหลังการถ่ายทำการสอนท่า stall ต่างๆแล้วกันนะครับ ก็จะไม่ค่อยตัดออกนะ ว่าวันนั้นผมไปทำอะไรบ้างนะฮะ แล้วก็วันนั้นผมไป เล่นเนี่ย มัน เกิดการ บาดเจ็บที่ข้อเท้าด้วยนะทุกคนเนี่ยโหบวมเลยนะฮะเพราะว่าข้อเท้าพลิก <laughs> ทุกคนก็รอดูแล้วกันนะครับ ก็ยังไงทุกคนฝากด้วยแล้วกันนะฮะ ก็ดูคลิปเบื้องหลังไปก่อนนะครับ แบบเรียวๆแบบ uncut เลยแล้วกันนะฮะ ว่าเล่นยังไงทำอะไรท่าอะไรยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยวคลิปสอนเนี่ยก็จะมาลงให้ใน คลิปถัดไป ก็รอ พี ซี มันเสร็จก่อนนะฮะ เดี๋ยวมาตัด สอนให้นะครับ โอเคก็ไปดูกันเลยวันนั้น ผมสอนท่า no stall เออไม่ใช่ท่า no stall เดี๋ยวพวกท่า stall ต่างๆนะครับ ว่ามีกี่ท่าเนาะไปโอเคก็ไปดูกันเลยนะครับ แล้วก็ ยังไงก็ฝาก กดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงก็ ฝากไว้เลยแล้วกัน คลิปนี้จะเป็นคลิปแบบเรียวๆ uncut uncut เลยนะครับ ก็ลาไปก่อนทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะฮะ บ๊ายบาย
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ว้าว สุดยอดมาก น้ำว่ะ ซื้อน้ำให้หน่อย บอล ซื้อน้ำให้หน่อย เอา เท่าไหร่ ชอบปลาวะ น้ำไม่กิน แป๊บ แป๊บสี่ดิขอสี่หน่อย ขอแป๊บสี่สี่เยอะๆอ่ะ
ไม่ดูกูชาร์จไรเดอร์แล้วมันจั่วได้ไรเดอร์ขึ้นมาอีก แล้วกูจั่วใบที่เจ็ดได้ไรเดอร์แล้วกูดอแล้วกูได้ไรเดอร์แล้วกูชาร์จไรเดอร์แล้วกูดอได้ไรเดอร์ ไอ้กูจบไอ้เหี้ย โอ้ยมาแล้ว น่ากลัวจัง สองหนึ่งนะจบนะ กูเริ่มก่อนเลย เงียบปากเงียบปาก เงียบปาก ตอบอีกแม่ไปเหลือ ออกมาไหน ถ้าสมมตินะดูประมาณเนี้ยนะ
สวัสดีครับมาเสือครับ อยากเล่นด้วยอยากเล่นด้วย ยอด ครับไฟโอคือแบบนี้ใช่ปะ
ใช่
เฮ้ยอย่าโดนตัด หมังหลบหมังหลบหมังหลบ อย่าโดนตัดกล้อง อืมแล้วเดี๋ยวยืนรถเดียว
น้าทำไมเก่งจังครับสุดยอดมากผม เอฟ ซี นะครับคุณตุ๋ยสกูตเตอร์เนี่ย สวัสดีครับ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 บ๊ายบายครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับผมDukDuiSKATER ครับ น้าผมไม่เห็นหัวน้าเลยอ่ะ อ่ะก็ผมมองไม่เห็นหัวน้าไง อีพ่อน้าเป็นผี
โอ้ หยุดเลยลูก หยุดได้ อ่ะ วัยรุ่น มาเลยวัยรุ่น ขึ้นฟุตบาท ขึ้นแบบบอร์ด stall ขึ้นมา อืมโอเคเอาขึ้นมา ขึ้นมา อืม มันมันขึ้นอย่างนั้นอ่ะเอาลงไปลงไปเอาลงเอากลับลงไป เอาเออโอเคเออได้โอเค มา
แล้วดูไม่ทำอะไร
อืมอืม <laughs> โยม ลง โอเค เอาเลย โยมโน้มอ่าแหละโอเค อืมอืม นี่ไงนี่ไงนี่ไง